สวัสดีครับ พบกับคุณพ่อพาทำอีกเช่นเคยครับผม วันนี้คุณพ่อพาทำอยู่ที่ทุ่งนานะครับ วันนี้คุณพ่อพาทำพามาเลี้ยงวัวครับ ก็พอดีวัวล่ามอยู่ตรงโน้นครับผม นี่เป็นนาปรังนะครับ ดูต้นน้อยนาโอ้โห อันนี้เป็นสวนของ คุณน้านะครับ คุณน้าเขาปลูก มะม่วง ปลูกกล้วยไว้นะครับ ก็ทำเป็นสวนนะครับ ปลูกมะพร้าวเป็นมะพร้าวน้ำหอมครับ เป็นแถวเลยตามคันนาครับฝั่งโน้นครับ ได้เก็บผลผลิตขายไปบ้างแล้ว แล้วก็จะมีหน่อไม้คือเข้าในสวนนี่คือมีพร้อมเลยครับ ครบเลย ปลาก็มีหน่อไม้ก็มีมะพร้าวมะม่วงพริกขิงข่าตะไคร้มีหมดครับผม บรรยากาศก็เพิ่งเกี่ยวนาปรังไปนะครับ ผม3-4 วันเมื่อกี้ วันนี้คุณพ่อพามาดูหน่อไม้ครับผม เป็นไงครับเป็นไงครับ หน่อไม้นะครับ หน่อไม้ อันนี้เป็นหน่อไม้พันธุ์อะไรไม่รู้เขามาจากภาคเหนือนะครับ มาจากลำปาง หน่อไม้นี้ไม่มีหนามนะครับ ต้นก็จะออกทรงเตี้ยกิมซุงหรือเปล่าครับ ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับผม มาเลี้ยงวัว นี่พามาดูหน่อไม้ ที่เขาเอาฟางมากบไว้นี่คือเขา ให้มันปลอดภัยจากโจรนะครับ เพราะ <laughs> โจร มาขโมยเยอะครับ ก็เลยเขาปกฟางไว้ แต่หน่อไม้ของน้าแกก็โอ้โห เอาเรื่องครับผม ดกมากเลย มันแทงหน่อมาแบบเพียบเลย แกก็ทำ เกษตรผสมผสานครับ แกก็ได้ขายของแกเรื่อยครับ หน่อไม้ครับหน่อไม้ นี่หัวใหญ่มากเลย เต็มเลยอันนี้ตัวเล็ก เพิ่งแทงออกมาอีกเยอะ หน่อไม้เยอะมาก ทำนาปรังครับเพิ่งเกี่ยวไป ปีนี้นาปรังผลผลิตไม่ดีเท่าไหร่ สวยแต่ต้นครับไม่ออกรวง นี่ครับวัวของคุณพ่อฝั่งนี้ครับ 8ตัวครับ8ตัว ตอนนี้กำลังเป็นโรคระบาดอยู่ lumpy skin ก็เริ่มจะหายไปบ้างเป็นบางส่วนแล้วครับ พามาดูหน่อไม้ไฟที่เพิ่งกดเข้ามาดูคุณพ่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามให้คุณพ่อด้วยครับผม ดูครับวัวได้กินหญ้าครับอิ่มแล้วครับได้ยืนกันยืนเคี้ยวเอื้องกันแล้วครับ อิ่มจัด หญ้าเยอะครับหญ้าเยอะ เพราะว่านานี้ไม่ได้เกี่ยวครับมันมีแต่หญ้ามันไม่ออกรวงข้าว ก็เลยไว้ให้วัวกินเลย สบายใจ แต่ถ้าหญ้าสูงๆเนี่ยวัวเขาไม่ค่อยชอบครับไม่ค่อยกิน เขาชอบหญ้าสั้นๆครับเล็มกินอะไรเงี้ยฮะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูการทำนาแล้วนะครับเนาะ เข้าสู่ฤดูการทำนาอย่างเต็มรูปแบบแล้วเริ่มไถหว่านกันแล้วครับ บางที่ก็ไถดำด้วยเพราะว่าน้ำท่วมขังเยอะครับปีนี้ น้ำฝนชุกมากครับน้ำฝนดี ดูครับ สบายมากครับอยู่ทุ่งนาเงี้ยมันมีแต่ความ เงียบสงบ มันมีแต่ความสุข เราปลูกกินเองได้เราสามารถที่จะ ใช้ เงินน้อยมากครับในการดำรงชีวิตในแต่ละวัน อยู่ทุ่งนานี่สบายมากเลยยิ่งมีน้ำมีสระน้ำมีปลามีอะไรพร้อมแบบนี้แล้วอู้ ความสุขครับอันนี้เป็นกระท่อม ก็มีมะพร้าวมีโอ้โหปลูกเยอะครับ ได้กินได้ขายครับผม พ่อแม่พี่น้องสนใจหน่อไม้ก็ติดต่อได้ครับ ส่งเคอรี่ไปให้ครับผม ไม่แพงครับหน่อละ50 บาทครับ ค่าส่งก็ไปเก็บกับพ่อแม่พี่น้องนะครับนะ เพราะคุณพ่อก็ไม่มีค่าส่งเหมือนกันครับผม <laughs> บรรยากาศดีลมก็เย็นนะโอ้โหมาผูกเปลนอนได้เลยครับผม ดูหน่อไม้แทงหน่อเต็มนี่ อยู่ในนี้ด้วย ต้องเฝ้าครับช่วงนี้ไม่เฝ้าไม่ได้ครับ ผลผลิตกำลังออก นาแกไม่ค่อยเฝ้าหรอกแต่ว่าโจรมาเรื่อยแหละ รู้ตัวแต่ก็ไม่นะปล่อยเถอะ ไม่รู้จะทำยังไงโจร โจรเยอะครับ ไอ้พวกที่ไม่ได้ลงทุนไม่ได้ลงแรงไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ย เวลาเห็นผลผลิตก็จะมาเก็บมา ตัดเอา คนแบบนี้มีเยอะ ไอ้คนที่เขาทำมาเขาเหนื่อยเขาก็ หวังจะได้ผลผลิตตรงนี้ไปขายนะครับเนาะ เลิกเถอะครับเลิกเถอะ คนที่ฉวยโอกาสโดยไม่ได้ลงแรงอะไรเลยไม่ได้ลงทุนอะไรเลยเนี่ยเลิกเถอะ เราต้องทำอะไรต้องทำด้วยมือของเราเองนะมันจะได้ ภูมิใจครับผม มันจะได้มีความภาคภูมิใจ ในผลผลิตที่มันได้มาที่เห็นมา ให้เลิกกับตัวกับใจซะ นี่ครับผม โอ้บรรยากาศดีครับลม เย็นสบายครับผม ผูกเปนอนเลี้ยงวัวครับ <laughs> เลี้ยงวัวไม่จำเป็นต้องเลี้ยงให้มันยากครับ เลี้ยงให้มันสบายๆโอเคครับผมคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะครับฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วย ครับผมก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ